The majority of people are not confident in the government's administration of COVID-19 vaccination plans and doubt its goal of inoculating 50 million people with 100 million doses of vaccines by the end of 2021 can be achieved, according to the result of an opinion survey by the Suandusit Rajapat University, or Suandusit Poll. The poll was conducted online on June 7th to 10th. ต่อไฉันเต้นกับเขาเลยนะว่าขอคนส่งหล่อๆนี่คือแบบฉันคัดให้แกโดยเฉพาะเลยนะแก <Yeah. S 1> คือฉันรู้ว่าเรื่องเนี้มันหนักแต่คือแกก็ต้อง move on ให้ได้ไงนี่แกวันก่อนอะฉันดูหนังเรื่องหนึ่งมาแกต้องไปตามเลยนะชื่อเรื่องอ,อ,อ่ะ Die Tomorrow หนังพี่ตึกอะ ไไนีเว้ยในเรื่องเนี่ยคือพีคมากก็คือในเรื่องนี้นะครอบตายแล้วคือแกตอนนี้นังครอบก็ตายจริงน<ม>ง่คือเขาบอกว่าในโลกเราเนี่ยเว้ยจะมีคนตายท,ทุกทุกสองคนต่อหนึ่งวินาทีทีนี้แกฟังนะ<ม>ตอนอยู่อะแม่งโงกว่าตอนตายเหมือนแก<ม>ชีวิตทุกคนอะมันมีการเซ็ตอาพวแล้วเว้ย พี่บอยโก้เขบอก<ม>เราอะมีชีวิตอยู่ในโลกแค่ชั่วขราวเสร็จ<ม>แล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้าพวกเขาอะสบายแล้วเวย้ยจริงพี่โตซีริฟูเขาบอกไงนะผู้โดยสารทั้งหมดในรถเนี่ยกระเด็นออกนอกรถเสียชีวิต เกือบทั้งครอบครัวรอดเพียงหนึ่งนะคะซึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่คือผลของการเมาแล้วค่ะทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตค่ะสภาพรถเกง๋งคุณผู้ชมดูนะคะพังยับทั้งคันกระเด็นตกไปในแม่น้ำ คนเรายังไงก็ต้องตายจะรวยจะจนก็ต้องตายแต่พวกเขาตายกันเร็วไปหรือเปล่าวะ イメイメイメイ สวัสดีค่ะ หูป้านะไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมวัยรุ่นสมัยนี้นะ่ะโุโ่นวกสามีแบบถูกปุกปันให้เกลียดนายกอีกไหนจะอนนอกออมมอบทำลายสัก,กสีราชการก่อความไม่สงบให้กับบ้านเมืองออกมาขับไล่ด่าผู้ใหญ่ดาา่านายกแล้นายโเขาหวังดีต่อบ้านมือง And the technology we developed at NETS is a part of Apple's current renaissance. And Marina and I have a wonderful family. I'm pretty sure none of this would have happened if I hadn't been fired from Apple. It was awful tasting medicine, but I guess the patient needed it. Yeah. Leaving only what is truly important. Remembering that you are going to die. No one wants to die. Even people who want to go to heaven. don't want to die to get there. And yet, death is the destination we all share. No one has ever escaped it. ในคดีนี้พูดถึงเรื่องราวของคนประสบการณ์ใกล้ความตายแปลว่าเกิดวิกฤตอุบัติเหตุในไสักอย่างเกือบตายแล้วก็ไอ้เครื่องหัวใจติดติดติเคยเห็นมมันเป็นแฟลตไลน์แล้วคือนิ่งแปลว่าตายแล้ว เขาฟื้นขึ้นมาปั๊บเขาจะเขาสัมภาษณ์ว่าเห็นอะไรบ้างเมื่อกี้นี่คุณตายไปแล้วนะเขาบอกว่าเห็นแสงสวยแล้วก็แล้วก็เห็นสวยงามและเห็นคนที่ชีวิตผ่านไปแล้วยายาต่อกระบติกาแล้วสวยมากมีสวนมีมีแม่น้ำม,มีสวยมากพูดเหมือนกันหมดร้อเปอซเขาเห็นสวรรค์ก่อนเห็น เ0ของคนกลุ่มเนีย้ยที่ได้เห็นที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตกา่างตางนะฆ่าตัวตายหมดเพราะว่าไม่รู้จะอยู่บนโลกนี้ได้ยังไงต่อไปเห็นบางอย่างและผมอยากจะบอกว่าปัญหาทุกๆปัญหาที่ท่ากำลังเผชิญอยู่หลายๆครั้งมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพียงแค่เพียงความบังเอิญหรือหลักการตามผลของการกระทำเท่านั้นบางคนทำดีแต่ไม่ได้ดีบางคนรักจริงแต่เจอทุกนอกใจ บางคนขยันแต่ไม่รวยบางคนดูแลสุขภาพแต่เป็นมะเร็งบางคนขับรถช้าแต่โดนสิบล้อชนตายผมอยากจะบอกว่าการกระทำดีหรือการไม่ประมาทนั้นไม่เพียงพอที่จะทำให้เรามีชีวิตที่มากกับาคาว่าครบบริบูรณ์เราไม่สามารถที่จะกำหนดทุกสิ่งได้เราไม่สามารถควบคุมฟ้าอากาศได้เราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์โควิดต่างๆได้เพียงแค่สองมือของเรา แต่วันนี้ผมจะบอกให้ฟังว่าเมื่อท่านมีปัญหาที่เกินกําลังเกินความเข้าใจท่านอาจจะอยู่ท่ามกลางตาพายุอย่างสับสนวุ่นวายวันนี้ผมอยากหนุนใจท่านจงคุกเข่าทอมใจและเข้ามาลองชิมความแสนดีของพระเยซูคริสต์พระองค์บอกว่าลองเราดูใดลองเราดูใครจะต้องตายเมื่อไหร่เราเองก็กาหนดไม่ได้หรือเปล่าอะ คนฆ่าตัวเองเราไม่ตายก็มีตั้งเยอะเรากูจะตายเมื่อไหร่ どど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 ど ตอนนี้ก็บอกว่าอาการปกติไม่มีไข้ไม่มีไอค่ะแล้วพอมอยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยไม่ว่าตัวเองตอนนี้แฮปปี้สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมัน<อ>ได้อยู่สบายดีครับไอ้สัตบุณเลยนะ ผู้โดยสารทั้งหมดในรถเนี่ยกระเด็นออกนอกรถเสียชีวิตเกือบทั้งครอบครัวรอดเพียงหนึ่งนะคะ ไม่ดูแลโ <ffic. S 1> คตรหลอนเลยพี่มีกลัวดูหนังผีหน้าโคตรตายอ่ะพี่เคยเห็นผีป่ะพี่เชื่อเรื่องผีไหมมันแปลกพอเวลาโดนผีหลอกโคตรกลัวเลยแต่พอเวลาเราโดนคนหลอกทำไมมันรู้สึกแบบเฉยๆืมผีหลอกมันก็หลอกแบบเดียวป่ะโทรหาคนมาอยู่ด้วย หรือวิ่งหนีมันมันก็ไปแหละแต่คนหลอกนี่ดีกว่าจะรู้ตัวเสียท้งเงินเสียทางเวลาตกลงไอ้ที่เรากลัวกลัวคนหรือกลัวผีอืมไม่รู้ดิคนมัง้งผีที่เราเห็นในหนังอะมันดูเหมือนหน้ากลัวถูกปะแต่โลกเราอะ ยังม,มีผีอีกแบบหนึง่งมันชอบมาหลอกคนแบบกระซิบข้างหงาัวแบบว่าอย่าไปเป็นมันเลยคนดีๆเป็นคนที่เฮี่ยสบายกว่ามสมมตุติเราอะไปเจอกระเป๋าตังค์ใบหนึ่งมันหล่นอยู่ก็เดินไปเปิดดูข้างในก็มีแบบ ของใช้ส่วนตัวมีข้อมูลของเจ้าของแต่ที่น่าตื่นเต้นมันยังมีเงินสดอยู่ในนั้นเป็นล้านเลยในธรรมชาติของมนุษย์ยังไงมันก็ต้องเอาเงินไปคืนเขาถูกปะแต่ความจริงอ่ะมันกลับง่ายอย่างนั้นะดิอยู่หูของเราอ่ะมันก็มีเสียงแบบ ใครก็ไม่รู้มาคุยกับเราอะแบบว่าพอดีเลยช่วงเนี้ยกำลังช็อตหรืออาแบบสร้างภาพหน่อยก็เอาไปคืนเขานั่นแหละแต่คืนแค่แบบครึ่งเดียวพอพอเจ้าของเขาถามก็บอกไปว่าตอนเจอก็ไม่ได้น้ำหรือถ้ากลัวเขาจับได้นะ ก็เอาไปใช้เลยก็เห็นว่าอยากได้นู่นได้นี่อยู่พอดีสรุปผีตัวไหนน่ากลัวกว่ากันไม่มี don't